เฮ้ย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  คุณเป็นใคร คิดจะขี่แบบนี้ในช่วงปีใหม่หรือไงแล้วมันจะทำไม เตรียมตัวเราดูความพินาศของแกได้เลย ไม่ดูอารมณ์เสียโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ช่วยด้วย โอ้ หัวร้อนเลยวะเห็นคนเจ็บก็ช่วยดิ โอ้ยปีใหม่นี้ไม่ขับเพลินจนพลาดนะ ถ้าไม่ใส่หมวก อนาคตเธอจะเป็นแบบนี้นะเป็นแบบไหนวะอยากรู้จริงๆ ชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้นี่อนาคตเป็นแบบนี้เลยเนี่ย เห็นอนาคตของเจ้าหรือยัง ซานต้ามาอีกแล้วเหรอ จะไม่เข็ดอีกเหรอซานต้าเหรอไม่ถึงผมเนี่ย บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ใส่หมวกกันน็อก หนวดหลุดแป๊บ ผมเห็นแล้ว เห็นเต็มตาเลย ยัง ยัง ยังไม่มาช่วยกันอีก ผ่านจุดจะหมดปอกอยู่แล้ว ใส่หมวกกันน็อกวันนี้เพื่ออนาคตที่ปลอดภัย เลี้ยวแบบนี้ไปหาหมอฟรีแน่นอน พี่ครับ พี่ครับช่วยผมด้วยครับ แล้วผมล้ม
อะไรนะครับพี่ รถล้มเหรอครับพี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมช่วยครับ ผมผมตั้งแล้วครับ
ก็ไม่ได้ตายครับพี่
พี่ไปนอนทำอะไรตรงนั้นนะครับ
มันเย็นสบายดีครับเลยนอนเล่นหัวร้อนเลยพี่รีบมาช่วยกันก่อนดิ
ได้ครับพี่ มาพี่
เปิดไฟเลี้ยวอนาคตรอดชัวร์ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เออเจ็บเว้ย กูมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ โอ้เลือดเต็มเลย โอ้โอ้โอ้ย ฮัลโหลเบบี้ มาช่วยพี่หน่อยสิน้องพี่ล้นล้ม โอ้เจ็บ เป็นไงล่ะพูดอะไรไม่ฟังก็เป็นแบบนี้ไงถ้าขี่แบบเนี้ยก็อย่ามาปีใหม่ในปีหน้าอีกล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ฮัลโหล เบบี้ขับขี่ปลอดภัยไม่งั้นถ้าขับไม่ปลอดภัยเดี๋ยวจะเป็นแบบพี่ โอ้
เมาแล้วขับเสี่ยงชีวิตไม่คุ้ม
โอ้ย โอ้ย ปีใหม่ปีนี้ขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกไม่เมาไม่ซิ่งเพื่อชีวิตที่ดีในปีหน้านะครับบ๊ายบาย